สวัสดี FC นะคะ วันนี้เรามาเย็บชุดจิรดานะคะ ชุดใหม่นะคะ หลังจากที่ใส่ชุด นั้นไป 2 ปี แล้วก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะ เราก็นะคะนำมาเข้ารูปให้ดูสวยงามนะคะ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะคะ FC ทุกท่าน น้องเคซี่กะ นำเสื้อมาเข้ารูปจ้านะคะ ช่วงนี้มันพอดีอยู่ มันจะมีแค่ช่วงนี้มัน
จ้ะ มันต้องไล่เดะเนาะ ถ้าหากว่าสิมาหลอนออกแต่ข้างมันก็บ่งาม มันต้องไล่ไล่มาจั่งซี้แหม
บ่แม่นมันสิติดนม หัวนมมันพอดีแล้ว เดี๋ยวลองเฮ็ดคือเคซี่บอกเบิ่ง เพราะว่ามันหม้องนี้มันพอดีแล้ว เดี๋ยว
อ๋อ ห่าเที่ยมันเอานี่เข้า
มัน
ห่าเที่ยตัวนี้บ่ได้เอาเข้าเดะ
เอาหนูสิใส่เบิ่งซะก่อน
เอาหนูลองเบิ่งบัดนี้เพราะว่าคันถ้า
แม่เย็บไปนี่
เย็บแหละเย็บอันนี้ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
บ่เป็นหยังจ้ะแป๊บนึงนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะแม่นจะเริ่มนี่ละ แม่นประมาณนี้ล่ะจ้ะ แทรกตรงลงมาจั่งซี้ล่ะแม่นนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เราก็จะนะคะ ทุกอย่างต้องเป๊ะทรวดทรงองค์เอวนะคะ FC กระเทยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ FC นะคะเราต้องเป๊ะนะคะ ประสบการณ์นะคะเป็น20ปีเลยนะคะที่นี่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แม่เย็บข้างๆนำเลยก็ได้ หนูอยากให้มันหัดซี่โครงไว้ซื่อเพราะว่ามันกระดูกมันใหญ่
อืม
ใช่หนูว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ตรง เริ่มแต่ช่วง
แม่นอยู่ช่วงจั่งซี้
แม่นช่วงประมาณนี้แหละ
ช่วงนี้เพราะว่าเราบ่เอานี่เราแหวกมาอยู่นี่เลยเนาะ
แม่นเลาแหวกมาอยู่นี่เลย
อืมเราต้อง
เว้าง่ายๆคือเพิ่นมักง่ายจั่งซี้แหม
อืม เนี่ยช่วงนี้ มันสิเหลืออยู่ช่วงนี้
แม่นจ้ะเห็นบ่ แม่ยังรู้เลยว่าเป็นแบบใด
อ้าวแม่เป็นช่างแม่ก็ต้องรู้ว่ามัน
แม่น
slope มาจั่งใดบ่แม่นว่า slope
แม่นจ้ะ
อันนี้เพิ่นบ่ slope เดะนี่
บ่จ้ะ
เพิ่นเลี้ยวปั๊บเข้าเลย
ใช่แม่เสี่ยงเบิ่งทางนี้ดูมันบ่ส่ำกันเดะกับทางว่างหั้น ถ้าเบิ่งสายตาแม่แม่สิเบิ่งแม่สิรู้ว่ามันบ่ส่ำกันมันเฮ็ดว่างหั้น
แม่น แม่น น่ะเห็นบ่มันนี่แหละมันแข็ง
นั่นล่ะหนูก็ต้องการให้แบบให้มันหัดแบบซี่โครง ซี่หยัง แต่ว่าทางนี้นิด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 กว่าทางนั้นเดะเนาะ
อืมแม่น
ทางนี้สินิดเดียวกว่าทางนั้นนิดเดียวก็บ่ได้ เรากะสายตาเราออก สวัสดีค่ะทุกท่านต้องเป๊ะนะคะ คุณแม่ก็ชื่อเหมือนแม่น้องเคซี่เลยนะคะ แม่เพน คนสวยบรรยากาศดี
อืม
เราจะมาใส่ดูนะคะ FC นะคะ
แต่ละตัวเดี๋ยวโพงหันแล้วมันแตกโพด
เห็นบ่นี่ เป๊ะเวอร์คือหยังนี่ สวย เห็นไหมแม่สิรู้ว่าเราสิเย็บเส้นใดนี่เส้นกลางติ
จ้ะเพราะว่าอย่างอื่นพอดีแล้วมีแต่หลังนี่หักอย่างเดียว
จ้า หลังหักเราต้องเริ่มเย็บไปแต่พีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เห็นบ่
จ้า พู้นน่ะ หลังหัก
ความฮักของเขาความฮักของนางนะ
แม่นเห็นแต่ซุมอั่นกะเทยเขาใส่ซุมกะเทยสาวแตงโมแซ่บบอกแซ่บเวอร์เขาก็ไปตัดจั่งซี้ล่ะเนาะเขาก็บ่ยอมใส่อันนั้นเด้อ
แม่น
เขาต้องใส่เป๊ะนะคะ ถ้าจะใส่อย่างดีก็ต้องใส่เป๊ะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ผู้ใดก็อยากเป๊ะเนาะเพราะว่ามันเข้ารูปเข้าร่างเราแหม
แม่น แม่นจ้า
อืม
ต้องเป๊ะเท่านั้นนะคะ
อืม บ่เป๊ะก็บ่สบายใจ คันเราได้แล้วเราก็จั่งเอาพวกนี้ออกตัวนี้เราจั่งได้เป็นบล็อกเราเด้บัดนี้หนูจ๋า
แม่นจ้า
ช่างเย็บผ้าเป็นจั่งซั้น
จ้า
ผู้ใดคิดได้อย่าเป็นช่างเย็บผ้า
แม่น
ช่างเย็บผ้านี่มันยาก
เนาะแม่เนาะ
แม่นคนเราเฮ็ดใส่โตคนเราอ้วนผอมคือกันเด้ลูก
แม่นอยู่จ้า
แม่นบ่ล่ะ อ้วนผอมบ่คือกัน อันนี้เราก็มาเฮ็ดใส่คนเด้บัดนี้เฮ็ดใส่โตคนโอ้ยยากอีหลี
จ้า
คันคนใจบ่มักนี่ทำไม่ได้
อันนี้อันใดอันเก่ามันติ
จ้าต้องแกะออกสิลูกสิบ่ได้แม่เพ็ญนี่บ่มักง่ายเด้ถ้าเย็บได้ผลพันธุ์แล้วแม่เพ็ญก็สิรีดออกให้มันแบเด้ลูก
ติ อ๋อ อันเก่าก็ต่างหาก
เป็นจั่งซั้น ว้ายบ่ได้เฮ็ดคือจั่ง ในเมืองเด้ในเมืองเขาเย็บไว้เด้อสิบอกให้แม่เพ็ญสิรีดแบออกหมด
อืม
จั่งซี้แม่เพ็ญก็บ่แตกเด้ของแม่เพ็ญสิเสี้ยวออกแม่เพ็ญสิเสี้ยวออกไม่เป็น
ยังว่าเออ จั่งใดไปเฮ็ดออกจั่งซั้น
นั่น อันนี้บัดนี้เวลาหนูซักเนี่ยออกเลยนี่ดีบ่ดีฮอดเส้นด้ายขาดอีก
ออกแล้วเนาะ จะเฮ็ดให้หนูจั่งซั้นแหม
ลำบากอีหลี
เสียผ้าหนูเลย
แม่เพ็ญเคยอยู่ร้านกรุงเทพ
ก็แม่น
สมัยแต่กี้แม่เพ็ญเคยเฮ็ดให้พวกสี่เหลี่ยมรู้จัก
อ๋อ
เฮ็ดให้พวกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันใส่ถ่ายแฟชั่นนาตาชาสี่เหลี่ยม
อ๋อ
ค่าตัวก็แค่10,000เดียวเดะชุด
จ้า
10ชุดหรือ12ชุดจั่งซี้นะ
ค่ะ
บ่ดังปานใดมันโดดแล้วจั่งซี้นะ ก็แบบถูกๆจั่งซี้นะใส่แป๊บเดียวเขาก็ได้เงินหมื่นแหละ
จ้า อืม
ใส่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่นะ ที่แถวเกษตรศาสตร์แหม
จ้า
อืม
บ่รู้นำดอก
อืม
แต่ว่าก็เลิศ เย็บใหม่ก็ต้องได้อันเก่าออก
จ้ะ เย็บไหม
เราต้องแบะออกแม่นบ่ยามนั้น
ใช่ต้องแดงออก มันบ่ได้มักง่ายเลยนะ ต้องแดงออกนี่ มันก็สิ
นะคะ FC เราจะมาใส่ดูนะคะ
เดี๋ยวให้แม่เพ็ญรีดให้จักหน่อยก่อนเด้อมันจั่งสิรู้จักบัดนี้
อ๋อ
ให้แม่เพ็ญพงออกก่อน
เราลองถ้าใส่เบิ่งบ่นี่ ต้องใส่เบิ่งเดะ ต้องเช็คอีกรอบ พู้นน่ะ สวย
รอบนี้ก็สิเป๊ะแล้วเพราะว่ารู้ผลพันธุ์แล้ว
จ้า หนูจะใส่เนี่ยค่ะ FC
โอเคแล้วเห็นบ่
สวัสดีค่ะ FC ก็
เห็นบ่ไปเบิ่งข้างหลังดูมัน
เดี๋ยวดูครับ
นั่นเห็นบ่มีแต่สิรีดอย่างเดียวเห็นบ่มีแต่สิรีดเห็นบ่แต่กี้
นั่นเห็นไหม
เห็นบ่
นั่นเห็นไหมข้างหลังก็เป๊ะ
เห็นบ่มันโอเคแล้ว มันนี่ เขียนออกได้เลย
ใช่ค่ะนะคะ
ถูกต้อง
เป๊ะมากเป๊ะบ่พออ่ะเสร็จแล้วนะคะ
เป๊ะบ่พอเป๊ะบ่พอ
เป๊ะนะคะ
นั่น
สวยมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยแล้วนะคะ FC พรุ่งนี้จะใส่ชุดนี้ นะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้